กัณฑ์ที่สอง สัมมากัมมันโต
คนมันจะมากจะน้อย ก็มันก็เป็นประชากรของ โลก ไม่ว่าคนมากภาวนาไม่ได้ เวลาที่เราจะปลีกตัวออกไปอยู่ตามลำพังก็มีอยู่เยอะแยะวันทั้งวันคืนทั้งคืน เวลาเราทำกิจกรรมทำร่างบริหารร่างกายเราก็ต้องทำ ท่านก็เป็นเปี้ยกันหมด เวลาบริหารร่างกายทำงานทำการก็ต้องทำ เพราะสัมมากัมมันโตทำการงานโดยชอบธรรม มันไม่ได้ผิดอะไร ในขณะที่เราทำเราก็มีสมาธิภาวนาอยู่ ว่าเขาก่อสร้างงานก่อสร้างเขาก็ก่อสร้างกลางคืนกลางวัน กลางคืนถ้าไม่ใช่เรื่องน้ำแตกน้ำตึกอะไรพ่อไม่ได้นั่นครับไม่ได้ทำ เราจะทำสมาธิภาวนาแล้วก็ทำในกลางคืน เดินจงกรมให้ฝ่าเท้าทะลุก็ได้ เดินคืนตลอดคืนเลย เพราะเรามีเวลา การที่จะทำให้เกิดความดี มันก็ยาก อยู่แล้ว แต่การที่จะรักษาความดีให้คงทนอยู่ไป ยิ่งยากใหญ่อีก ก็เหมือนกับเรามีแก้วแหวนเงินทองนั้น มันคอยจะหายอยู่เรื่อย มีเงินใส่กระเป๋าไว้ ร้อยสองร้อยหมื่นสองหมื่น เดินผ่านตลาดไปล่วงหมด หายไปเลยนี่ นั่นกัน เวลาเราหามากว่าจะได้นั้นเงินหมื่นสองหมื่นไม่ใช่หาง่าย แต่เราเดินผ่านตลาดไปร้านเดียวคนแป๊บเดียวหายไปแล้ว มีแต่ของอยากได้มีแต่ของอยากใช้มีแต่ของจำเป็นที่จะต้องใช้ นั่นการรักษาทรัพย์สมบัติที่เป็นภายนอกก็ยังยุ่งยากอย่างนั้น การรักษาทรัพย์สมบัติภายใน ไม่ต้องอย่างอื่นหรอกแค่เราให้เลื่อมใสศรัทธาในพระไตรสรณคม เชื่อมั่นในการตรัสรู้ของผู้เจ้า เชื่อมั่นในธรรมคือคำสั่งสอนของผู้เจ้า ว่ามันจะนำพาเราพ้นทุกข์ได้จริง และเชื่อมั่นในพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นสามเณรเป็นอุบาสกอุบาสิกาอะไรก็ตาม แต่ถ้าหากเราเชื่อมั่นในสองข้อ ข้อที่สามเราเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรม คือคำสั่งสอนของพระเจ้านั้น เมื่อเราเชื่อว่าคำสอนของพระเจ้านี่จะนำพาเราพ้นทุกข์ได้จริง และเราเป็นตัวตัวที่เป็นคนที่มาเดินตามธรรมคำสอนของพระเจ้าบัดนี้ มันจะไปไหน เมื่อเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องทำให้มันพ้นทุกข์ได้ให้ได้ คือให้เห็นทุกข์หนึ่งเป็นเรื่องของธรรมดา ว่ามันเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ถ้าเรามีสมมุติ เพราะตัวของทุกข์นั้นเป็นสมมุติ ในร่างกายของเราก็เป็นสมมุติ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่เราได้แบ่งปันมาจากพ่อจากแม่นี่ก็เป็นสมมุติ สมมุติว่าเป็นร่างกายของเรา แล้วตัวทุกข์นั่นก็เป็นสมมุติบัดนี้ ทำไมมันจะเกิดขึ้นกับ ร่างกายของเราไม่ได้ทุกข์ เพราะทุกข์นั่นเป็นสมมุติ แต่จิตใจของเราต่างหาก ที่แยกตัวออกไปจาก สมมุติแยกตัวออกไปจากทุกข์ โลกเขาเป็นอยู่อย่างนี้ สงครามแย่งชิงอำนาจหรือสงคราม แย่งชิงผู้คนแย่งชิงทรัพย์สมบัติแย่งชิงอาหารการกิน มีอยู่อย่างนี้ตลอดมา แย่งชิงแผ่นดินกันบ้างแย่งชิงเอาผู้คนกันบ้าง ก็มีอยู่อย่างนี้แย่งชิงเอาอาหารการกิน แย่งชิงเอาสาธารณูปโภคต่างๆนี้ก็มีอยู่แบบนี้ แย่งชิงเอาน้ำแค่นั้นก็ยังเป็นสงครามกันได้ น้ำที่จะเอาไปใส่นา ก็เกิดสงครามกันได้ ถึงได้มีพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ยกมือขึ้นสองข้าง ที่เป็นพระบางทางเชียงใหม่ทาง ภาคอีสานทางเมืองลาว นั่นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ พวกพญาติพระวงศ์สองฝั่ง จะฆ่ากันตายสองฝั่งแม่น้ำ ก็เพราะอะไรก็เพราะแย่งชิงเอาทรัพย์สมบัติคือน้ำเป็นทรัพย์สมบัติ ฉะนั้นโลกทั้งโลกเป็นอยู่อย่างนี้ ผู้เจ้าถึงว่าอุปาทวาตถาคตานัง อนุปาทวาตถาคตานัง ผู้เจ้ายังไม่อุบัติเกิดขึ้นมาความเกิดแก่เจ็บตายก็มีอย่างนี้ คือทุกข์นั่นมีอยู่อย่างนี้ เพราะความเกิดเป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บไข้ได้พยาธิก็เป็นทุกข์ เมื่อเจ็บไข้ได้พยาธิถึงที่สุดของมันก็คือตายคือแตกดับ ก็เป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่ก่อนผู้เจ้าเกิดก็เป็นอยู่อย่างนี้ ตั้งแต่ผู้เจ้าสร้างบารมีอยู่นู่นก็เป็นอยู่อย่างนี้ แม้ผู้เจ้าอุบัติเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วถึงได้เอาของที่มันมีอยู่ทั้งหมด มาบอกว่าอันนี้มันเป็นทุกข์อันนี้มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อันนี้เส้นทางที่จะดับทุกข์ นี่คือการดับทุกข์ได้ ถึงว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หรือทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธ คือการดับทุกข์ได้ พอจิตเราสงบลงไปมันขาดจากสมมุติ นั่นทุกข์มันก็ไม่มีในหัวใจของเรา แม้นิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มี ถ้าเราเข้าไปถึงความรู้ของเราแล้วจิต ทุกข์มันจะไม่มีเพราะมันขาดจากสมมุติ ที่เข้าไปถึงฐีติจิตจิตดั้งเดิม ในจิตดั้งเดิมนั้นไม่มีสมมุติ มีแต่ความรู้ อะไรเกิดขึ้นก็รู้อยู่อะไรเกิดขึ้นก็รู้อยู่อะไรดับไปก็รู้อยู่ ถึงแม้ธาตุจะแตกจะดับก็รู้อยู่ว่ามันจะแตกจะดับ นั่นที่ว่าทำให้มันสิ้นทุกข์ไป แยกระหว่างสมมุติ ออกจากใจของเรา ไม่ให้ใจของเรานี้ไปให้ความสำคัญมั่นหมายในเรื่องต่างๆที่มีอยู่ในโลก เราจะทำยังไงที่จะไม่ให้ใจเราไปเกาะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆทั้งโลก ฉะนั้นการทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าต้องย้อนกลับมา ถึงได้ว่าโอปนยิกธรรมให้น้อมกลับเข้ามาดู สันทิฏฐิโกอากาลิโกเรียกร้องสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม โอปนยิโกน้อมเข้ามาปัจจตังรู้ขึ้นมาที่ใจของเรา ฉะนั้นเมื่อเราดำเนินตามแนวทางมันแล้วบัดเมื่อเราตั้งโปรแกรม เขียนโปรแกรมเมอร์ขึ้นมาหรือตั้งเจตนาขึ้นมา ถ้าในภาษาใหม่ๆนี่เขาใช้ว่าคำว่าโปรแกรมเมอร์ ถ้าภาษาดั้งเดิมเขาเรียกว่าเจตนา ที่จะทำให้เราสิ้นจากทุกข์ ส่วนการเดินจงกรมการนั่งสมาธิการใช้คำบริกรรมภาวนาต่างๆพวกนี้ คือการจัดการกระบวนการที่จะตั้งโปรแกรมเมอร์นั้น ให้เข้าไปสู่หลักของความเป็นจริง เรียกว่าหลักไตรลักษณ์หรือหลักของอริยสัจหรือหลักของอริยมรรค คำว่ามัชฌิมาคือความพอเหมาะพอควร ความเพียรระดับไหนถึงจะเกิดมัชฌิมาขึ้นมา ความเพียรระดับที่เราสิ้นทุกข์ได้ ความเพียรระดับที่เราวางจากสมมุติลงไปได้ นั่นแหละถึงว่ามัชฌิมา ที่เราทำอยู่นี่จิตมันยังไม่เกิดความสุขจิตมันยังไม่เกิด ยังไม่ขาดจากสมมุตินี่มันยังไม่ถึงมัชฌิมา ยังไม่ถึงหลักของมรรค คือทางดำเนินอันยิ่ง ฉะนั้นเราก็ต้องทำไปทำไปทำไปจนกว่ามันจะถึงที่ของมัน เมื่อเข้าไปถึงที่ของมันแล้วหนึ่งคือถึงใจ ของเรานั้น ที่ว่าปัจจตัง ตอนนี้เราเกิดปัจจตังขึ้นมาหรือยังในตัวของเรา เมื่อเรายังไม่เกิด เราจะหยุดอยู่เฉยๆได้ ถ้าเรายังไม่เกิด ฉะนั้นการทำหน้าที่ในพลเมืองศีลธรรม เราต้องทำถึงจนกว่าถึงที่สุดของขบวนการ เมื่อมันถึงที่สุดของขบวนการของมันแล้วมันจะเป็นไปตามวิธีทางของมัน ไม่เป็นอย่างอื่น ฉะนั้นในการทำสมาธิภาวนา เราจะนั่งอยู่ร้อยคนพันคนหมื่นคนแสนคนก็ตาม เมื่อเราเข้าไปอยู่ข้างในของเราแล้วมันไม่มีใคร เพราะมันขาดจากสมมุติทั้งหมด นะ ฉะนั้นพระสงฆ์ในสมัยก่อน ในระหว่างที่เสด็จ ผู้เจ้าเสด็จจากเมืองราชคฤห์ไปเมืองกบิลพัส มีพระสงฆ์เป็นบริวารไปสองหมื่นกว่าองค์ พระสงฆ์ที่บวช จากพระราชบิดาส่ง ทูตไปนิมนต์ ให้กลับ เมืองกบิลพัส ส่งไปเก้าคณะ คณะละพันหนึ่งองค์ คือหัวหน้าหนึ่ง แล้วก็บริวารอีกพันหนึ่ง คนทั้งพันคน ไม่มีใครพูดถึงว่าพระราชบิดาส่งมานิมนต์ ให้กลับไปเมืองกบิลพัสเลย ทั้งเก้าคณะ เพราะว่าทุกคณะ เมื่อ พระราชบิดาส่ง จะส่งไปนี้ก็ขอพระราชทานพระราชานุญาตไว้เลยว่าเมื่อไปถึง พระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมจากพระเจ้าแล้ว เมื่อได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาแล้วนั่น จะขอบวชเลยนะไม่กลับไม่ไม่ ไม่เป็นไอ ไม่เป็นเสนาบดีอีกหรือไม่เป็นไอ้ ฆราวาสอีก คณะสุดท้ายนี่คณะที่สิบ ก็มีอำมาตย์คนที่สนิทกันกับผู้เจ้าที่สุด เหลืออยู่คนเดียวนี่ ส่งไปแรกๆนี่ก็ส่งคนที่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ มันจะหมดคนในเมืองกบิลพัส ที่มาทำราชการ คณะสุดท้ายนี่ส่งไป อีก พันหนึ่งองค์ พันหนึ่งคน พวกนี้ก็ขอพระราชทานพระราชานุญาตไว้เลยว่า เมื่อได้ฟังธรรมจากผู้เจ้าแล้วนี่ ขอลาผนวดเลยนะ ขอลาบวชเลย จะไม่มารับราชการอีก ทางนี้ก็มีพระบรมราชานุญาตไว้เลย ในสมัยนั้นผู้เจ้าอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ทำไมถึง ไปถึงฟังเทศของผู้เจ้า ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย คืออีก เหตุหนึ่งก็คือบุญเก่าเขาทำมาดี อีกเหตุหนึ่งก็คือความตั้งใจในปัจจุบัน ก็ฟังดูซิว่า ยังไม่เคยมีใครพูดให้ฟังแต่เกิดคิดได้ว่า เมื่อได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคานาคานี่อรหันต์ จะขออนุญาตบวชเลย ไม่กลับมาอีกแล้ว นั่น ไม่กลับมาเป็นฆราวาสอีกแล้วเพราะเตรียมการมาสำหรับที่จะไปบวชเลย เพราะแน่ใจในความเป็นผู้เจ้าของพระสิทธัตถะ มีความเชื่อมั่นว่า พอส่งคณะแรกไปนี่ก็ คณะที่สองจะไปนี่ก็เตรียมคิดไว้เลยว่า ยังไง ต้องเป็นผู้เจ้าแน่นอน เพราะถ้าไม่ได้เป็นผู้เจ้าจริงๆพวกคณะที่ทูตที่ไป มันควรจะกลับมาแล้ว พอระยะทางจากเมืองกบิลพัส ไปถึงเมืองราชคฤห์มีระยะทางอยู่หกสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งก็สิบหกกิโลเมตร คนเดินทางธรรมดาธรรมดา ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ได้สี่กิโลเมตร สี่ชั่วโมงก็ได้สิบหก แปดชั่วโมงก็ได้ สองโยชน์ ฉะนั้นเดินทางประมาณสามสิบวัน อย่างเดินแบบช้าๆที่สุด ก็สามสิบวันก็ถึง เมืองกบิลพัส เมืองราชคฤห์เดินจากเมืองกบิลพัสไป อุทายีอำมาตย์คณะสุดท้าย ก็ขอพระราชทานเหมือนกัน พอชุดนี้ไป เกือบจะออกพรรษา ถ้าเป็นการจำพรรษาก็เกือบจะออกพรรษา แต่สมัยนั้นยังไม่มีการจำพรรษายังไม่ได้เรียกว่าจำพรรษา พักอยู่ที่เมืองราชคฤห์ พอสุดท้ายมาก็ พอเป็นฤดูแล้ง อุทายีอำมาตย์นี่ได้เป็น พระอรหันต์แล้วก็มีฤทธิ์ เหาะเหินเดินฟ้าได้ ก็เลยเห็นว่าเป็นฤดูแล้งแล้วก็เลยกราบทูลผู้เจ้าว่าพระราชบิดา ส่งพวกหม่อมฉันมา สิบคณะนี่ มาขอนิมนต์ผู้เจ้ากับเมืองกบิลพัส เอ้าไม่เห็นมีใครบอกเราสักคนเลย พวกญาติพี่น้องที่มาบวชนี้ก็ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยว่าให้ พระราชบิดาร้อนพระทัยอยากจะให้พบเราอยู่ ก็ดูระยะเวลาทางที่จะเดิน นี่เป็นช่วงนี้นะช่วงปลายฝน ก็คือหลังจากเดือนสิบสองไปแล้วเดือนสิบเอ็ดไปแล้ว ก็กำหนดเดินทาง ส่วน เมื่อเริ่มเดินทาง พระอุทายีนี้ก็ อำมาตย์นี้ก็ พอตอนเช้ามาก็เหาะ ไปรับบาตรกับพระราชบิดา แล้วก็นำอาหารจากเมืองกบิลพัสมาถวายพระราชบิดา ใส่มาเต็มบาตรมาฉันอยู่กับพระราชบิดา มาฉันอยู่กับผู้เจ้า แล้วอาหารจากพระราชบิดามาถวายผู้เจ้า เสร็จแล้วก็เดินทางต่อไป บอกประกาศชาวเมือง ว่าคณะภิกษุสงฆ์ จำนวนสองหมื่นรูปจะเดินทางมา พักแรมในระยะทางหนึ่งโยชน์ พุทธเจ้าเสด็จ ตอนเช้าเสด็จไปกึ่งโยชน์ ตอนเย็นก็เสด็จไปกึ่งโยชน์พักกลางวัน เดินตอนเช้าก็เดินประมาณสองชั่วโมง แปดกิโลเมตร เดินตอนเย็นอีกสองชั่วโมงแปดกิโลเมตรพักผ่อนหยุด จะได้แสดงธรรมได้ทำอะไรต่ออะไรกิจกรรมต่างๆ เรื่องที่พักที่อาศัยพักยังไงพักตามโคนไม้ ร่มไม้ชายป่าชายเขาแยกกันพัก พระอุทายีก็เดินทางไปก่อน ไปพักอยู่ห่างผู้เจ้าอีกหนึ่งโยชน์ อุทายีนี้เดินทาง ห่างผู้เจ้าไป หนึ่งโยชน์ สถานที่ที่ผู้เจ้าจะมาประทับอยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้ มีบริวารของพระอุทายีไปด้วยพันองค์ แต่ว่าพระอุทายีจะไม่ได้บิณฑบาตอยู่ที่นั่นจะไปบิณฑบาตเมืองกบิลพัส ทำไมถึงต้องไปบิณฑบาตเมืองกบิลพัส พระอุทายีนี่ไปอบรมสั่งสอนพระราชบิดา ให้มีความเชื่อมั่นในพระไตรสรณคม เชื่อมั่นว่าผู้เจ้านี่ตรัสรู้ได้มาแล้วจริงๆพระธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้นก็จะ นำพาบุคคลให้พ้นทุกข์ได้จริง ผู้ปฏิบัติ เชื่อตามธรรมนั้น ก็จะพ้นทุกข์ได้จริง เห็นตัวอย่างจากใครคือพระอุทายี พระราชบิดามีความเลื่อมใสศรัทธา พระอุทายีก็จะไปเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังว่าผู้เจ้าแสดงธรรม ตอนเช้าเรื่องอะไร แสดงธรรมเรื่องอนุปุพพิกถาศีลกถาภาวนากถาอริยสัจสี่ ไปเล่าให้พระราชบิดาฟังกับบริวาร ในเมืองกบิลพัส เพื่อเตรียมการพระราชบิดาและพระราชมารดา เลี้ยงของผู้เจ้า พร้อมทั้ง ญาติพี่น้องต่างๆในเมืองกบิลพัสนั้นให้เลื่อมใสศรัทธา ในพระไตรสรณคม ฉะนั้นพอหกสิบวัน ได้ฟังเรื่อง คำสั่งสอนของพระเจ้าติดต่อกันทั้งหกสิบวัน ฉะนั้นเมื่อพระเจ้า แสดงธรรมถึง สมมุติโคตรสมมุติวงศ์ สมมุติประเพณีของ พระราชบิดา กับอริยโคตรอริยวงศ์อริยประเพณี ของพระพุทธเจ้า พระราชบิดาถึงมีดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาได้เลย นั่นคือการเตรียมการ ของบุคคลที่จะฟังธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ฉะนั้นฝ่ายพระราชบิดาฝ่ายพระราชมารดาเลี้ยง พระนาง นั่นก็คือได้เตรียมฟังธรรมจากพระอุทายีนั่น เล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง นั่น และทางนี้มีความเชื่อความเลื่อมใส พระนางประชาบดีโคตมี ก็มีความเลื่อมเชื่อความเลื่อมใสกับ พระไตรสรณคมจริงๆแล้วมันนี้พอผู้เจ้าเสด็จมาจริง การแสดงธรรมของผู้เจ้า ถึงเป็นประโยชน์มากมาย กับชาวเมืองกบิลพัส ก็ดูที่ว่าระยะทางหกสิบโยชน์ ห้าสิบเก้าโยชน์ พระอุทายีมารับบิณฑบาตตอนเช้า แล้วก็กลับไปถวายอาหารบิณฑบาตพระพุทธเจ้า ในที่ประทับของพระเจ้า พระเจ้าก็ออกบิณฑบาตกับชาวเมือง พระสงฆ์ทั้งหมื่นเก้าพันองค์ ก็ออกบิณฑบาตกับชาวเมือง แล้วฉันกันยังไงอาหารการฉันพอฉันกัน น้ำท่าพอใช้กัน แต่ถ้าหากแต่ละคนรู้จักคำว่า รู้จักคนอื่นมีความเมตตาสงสารกับคนอื่น อะไรคนไหนเขาขาดเหลืออะไรก็แบ่งปันกัน เพราะเป็นคนในชีวิตเดียวกัน คือเป็นนักบวชเหมือนกัน เป็นลูกศิษย์ของผู้เจ้าเหมือนกัน มันก็ไม่มีคนสูงคนต่ำคนดำคนขาว เพราะเป็นลูกศิษย์ของพระตถาคตเจ้าเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนดำคนขาว คนสูงคนต่ำก็ตาม ก็เป็นลูกศิษย์ของพระตถาคตเหมือนกัน มีดวงตาเห็นธรรมอันเดียวกันว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น สิ่งนั้นตั้งอยู่สิ่งนั้นสลายไปเป็นธรรมดา ก็เห็นธรรมธรรมก็เป็นธรรมอันเดียวกัน จิตใจที่หลุดจากสมมุติ ก็เป็นสมมุติเหมือนกัน เป็นสมมุติของแต่ละคนที่เข้าไปให้ความสำคัญมั่นหมายกับเรื่องต่างๆ เมื่อใจของแต่ละองค์พระสงฆ์แต่ละองค์ที่หลุดออกมา ก็หลุดออกมาอันเดียวกัน ฉะนั้นเรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องง่ายมาก เรื่องการหลับการนอนก็เป็นเรื่องที่ง่ายมากนอนตามโคนไม้ นอนตามชายป่าชายเขา ทำไมผู้เจ้าไม่เหาะไปพาบริวารเหาะไป ก็เพราะว่าไปถึงก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าพระราชบิดายังไม่เลื่อมใสศรัทธา ในพระไตรสรณคมนั้น ไม่เหมือนกับพระราชบิดาไอมารดา อย่างเวลาการไปแสดงธรรมต่อพระราชมารดา พระเจ้าเดินไปสามก้าว พอย่างก้าวข้างข้างขวาออกก็เหยียบ ยอดภูเขาหิมาลัย สองก้าวเท่านั้นเอง พอก้าวข้างซ้ายออกไปก็ไปเหยียบ ประตูของสวรรค์เลย ของชั้นจาตุมเลย พอพระราชมารดานั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาอยู่แล้ว ในระหว่างที่ผู้เจ้าตรัสรู้หนึ่ง โลกธาตุหวั่นไหว พระราชมารดานั้นก็มีความเลื่อมใสศรัทธาในคำสั่งสอนของผู้เจ้าอยู่แล้ว ในระหว่างที่ผู้เจ้าแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพระราชมารดาก็ลงมาฟังเหมือนกัน ฉะนั้นก็เลื่อมใสศรัทธาอยู่แล้วนั่นฉะนั้นถึงการฟังธรรมของพระราชบิดาพระราชมารดาแตกต่างกัน พอไปฟังอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ คัมภีร์สุดท้าย คือเหตุปัจจโย อารมณปัจจโย อธิปติปัจจโย พระราชมารดา ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ เกิดก็เกิดที่เหตุ ดับก็ดับที่เหตุ ฉะนั้นพระราชมารดาถึง ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในระหว่างนั้น ฉะนั้นการเตรียมการ เหมือนกับเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องมีการเตรียมการ มีการเตรียมของข้าวของต่างๆ กว่าจะได้ทำ ก็ใช้เวลาเป็นวันๆ ใช้เวลาเป็นปีๆ หลายๆปี ทำงานแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นกว่าจะได้เกิดเห็นผลขึ้นมา ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาด้านจิตใจ ปัญหาอยู่ว่า เมื่อความสงบมันเกิดขึ้น แล้วเราจะถอยมาหาอริยสัจยังไง ที่เราจะมาเห็นความเป็นจริงของสัตว์โลก เราก็ต้องดูส่วนที่มันหยาบก่อน เราจะไปดูส่วนที่มันละเอียดก่อนไม่ได้ เราต้องดูของที่มันหยาบก่อน ของอะไรที่มันหยาบเฉพาะหน้าของเรา เราก็ดูของนั้น ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงแล้วบัดนี้ของอื่นๆ เมื่อส่วนหยาบเราเห็นส่วนกลางๆเราก็ต้องเห็นส่วนละเอียดก็ต้องเห็น นี่คือการทำงาน ในการทำสมาธิภาวนา ถ้าหากเราจะไปเอาของละเอียดเลยโอ้ยาก เพราะตั้งแต่ของหยาบๆเราก็ยังไม่เข้าใจ แค่พระไตรสรณคมนี่เราก็ยังไม่เข้าใจ เราจะไปพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานคนละเรื่องกันเลย